เจาะลึกเทคนิคการซ้อม Spartan Race แบบขั้นสูงสำหรับคนที่อยากจะไป Trifecta Weekend นะครับหรือว่าอยากจะทำเวลาได้ดีขึ้นนะคลิปนี้จะเหมาะกับคุณนะครับซึ่งถ้าคุณไม่ได้สนใจ Spartan Race นะครับคุณสามารถใช้ความรู้ของคลิปนี้ในการไม่ว่าจะเป็นสอบรอดอนะครับเกณฑ์เรื่องของนายร้อยนะครับอะไรก็ตามที่ต้องมีการทั้งวิ่งความอึดนะครับแล้วก็ต้องมีแบบปีนข้ามสิ่งกีดขวางก็ใช้ได้ Spartan Race นะครับก็คือการแข่งที่มันมีทั้งการวิ่งนะครับการข้ามสิ่งกีดขวางแล้วการผจญภัยกับด่านต่างๆนะครับซึ่งมันปกติสมมติว่าถ้าเราไปวิ่งมาราธอนเนี่ยก็คือวิ่งอย่างเดียวใช่ไหมวิ่ง trail นะครับแต่อันเนี้ยเป็นการวิ่งและต้องปีนนะครับต้องมุดโคลนต้องอะไรต่างๆ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะทำสิ่งที่เรียกว่า Trifecta Event เนี่ยนะครับคือเราก็ต้องเข้าร่วมนะครับทั้ง สาม รูปแบบของเขาก็คือ Sprint Super แล้วก็ Beast นะครับพูดง่ายๆก็คือแบบโคตรโหดแล้วเราจะทำไงดีให้เราวางแผนได้นะครับวันนี้นะครับจะเอาเทคนิคทั้งวิทยาศาสตร์นะครับจาก Data Science กับ Running Coach นะครับหลักสูตรต่างๆที่ผมเรียนมาเนาะนะครับเอามา build เป็นโปรแกรมการเตรียมตัวให้ทุกคนได้นะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน step ที่หนึ่งนะครับคือเราต้องรู้ก่อนว่าอีเวนท์ที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะครับเขาแข่งกันเดือนไหน แล้วเรามีเวลาเตรียมตัวเท่าไหร่นะครับอันนี้นะฮะเป็น basic ของการจัดโปรแกรมระยะยาวนะครับหรือการจัดที่เรียกว่า periodization นะครับคือเราต้องรู้ก่อนนะว่าโอเค สมมติถ้าเรามีเวลา สาม เดือนจะเตรียมตัวยังไง แบ่งซอยยังไงบ้างนะครับถ้าเรามีเวลา หนึ่ง ปีมันก็มีเวลามากขึ้นใช่ไหมแต่ใน หนึ่ง ปีเนี้ยต้องทำอะไรบ้างนะครับยิ่งมีเวลาเยอะเราก็เตรียมตัวได้นาน ยิ่งมีเวลาน้อยเราก็ต้อง prioritize หรือว่าจัดลำดับความสำคัญให้มันถูกต้องนั่นเองครับ step ที่สองนะหลังจากที่เรารู้ว่ามีเวลาเตรียมตัวนานเท่าไหร่นะครับเราต้องมาดูว่าปัจจุบันเราเนี่ยมีจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเราบ้างนะครับยกตัวอย่างนะสมมติไอ้อย่างผมไป Spartan Race เนี่ยนะครับผมจะเบื่อกับการวิ่งมากคือแบบต้องใส่รองเท้าบูทใส่รองเท้า combat วิ่งใช่ไหมแล้วมีโคลนอะไรเงี้ยเราไม่ชอบวิ่งนะครับแต่เราผ่านฉลุยทุกด่านนะครับมีด่านเดียวที่ไม่ผ่านคือด่านปลาหอกแพ้ด่านเดียวนะครับที่เหลือได้หมด เราก็รู้แล้วว่าถ้าเราจะไป Spartan Race รอบต่อไป ซ้อมวิ่งนะครับแต่มันไม่ใช่วิ่งบนลู่วิ่งไงมันต้องไปซ้อมวิ่งบนพื้นที่เป็นพื้นดินพื้นโคลนเราจะเริ่มจับเห็นภาพนะครับว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราถนัดอะไรและไม่ถนัดอะไรเราจะได้วางแผนการซ้อมให้ถูกต้องถ้ามีเวลาสามเดือนนะครับจะได้ซ้อมสิ่งที่เป็นจุดด้อยของเราเพื่อให้เราสามารถรอดนะครับจากการแข่งขันนี้ได้นั่นเองครับ step สามนะครับคือการมาแตกย่อยนะครับองค์ประกอบในการฝึกซ้อมให้มันเห็นภาพชัดเจนขึ้นยกตัวอย่าง Spartan Race เนี่ยแตกออกเป็นสองตระกูลด้วยกันอ่ะมีตระกูลที่เกี่ยวกับการวิ่งกับตระกูลที่เกี่ยวกับเรื่องของด่านนะครับเอาเรื่องของวิ่งก่อนละกันการวิ่งก็จะแตกออกมาเป็นเรื่องของความอึดก็คือระบบของหัวใจนะครับการไหลเวียนหรือฟอร์มการวิ่งนะครับเราอาจจะเคยชินกับการวิ่งบนลู่วิ่งแต่คุณวิ่งบนโคลนไม่เป็นหรือว่าไม่เคยชินกับรองเท้าที่คุณใส่เพราะว่าไป Spartan Race คุณอาจจะต้องใส่รองเท้าที่หนักกว่าปกตินะครับอย่างผมไปเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งธรรมดาใส่รองเท้าที่เป็น combat boot นะครับซึ่งมันก็หนักในเชิงของการโดนรองเท้ากัดอะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะแตกย่อยลงไปให้ลึกมากๆได้นะครับแล้วเราก็เขาเรียกว่าทำ checklist ขึ้นมาแล้วก็ซ้อมทีละอย่างนะครับไล่ขึ้นนะครับเห็นภาพไหมครับไล่จากบนลงล่างแล้วก็ล่างขึ้นบนนะครับถ้าเราตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ทุกอย่างในหัวข้อการวิ่งเราก็มั่นใจแล้วโอเคครับรอบหน้าที่เราไป Spartan Race เนี่ยเราน่าจะนะครับสามารถพิชิตตัว Trifecta Event ได้นั่นเองครับที่นอกจากการวิ่งนะครับมันยังมีจักรวาลของการข้ามสิ่งกีดขวางหรือพวก obstacle ต่างๆซึ่งไม่ได้มีแบบเดียวไงมันมีหลายแบบนะครับยกตัวอย่างเช่นสิ่งกีดขวางก็โอ้ไล่ออกมาแบบการปีนนะฮะแบบการแบกแบกไงแบกตรงนี้แบกตรงนี้ใช่ไหมครับแบบ การเขาเรียกว่าต้องมีมุดนะครับมุดลอดใต้สิ่งกีดขวาง ต้องมีการเคลื่อนไหวบนพื้นแบบใช้มือใช้ศอกนะครับแบบใช้หลังคลานแบบนี้นะครับโอ้มีอีกเยอะเลยนะฮะรวมไปถึงทักษะยิบย่อยที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเลย ถ้าเราไม่จินตนาการหรือถ้าเราไม่ไปอ่านดูว่าเขามีด่านอะไรบ้าง เช่น ตอนที่ผมไปนะครับปีที่ผมไปเนี่ยฝนตกหนักมากไอ้ด่านที่เป็นมุดใต้ตรงนี้นะครับเป็นการมุดลงไปใต้เขาเรียกว่า trench นะฮะมันน้ำมันท่วมนั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้แค่มุดธรรมดาแล้วมุดโคลนลงไปนะครับก็คือแบบเปื้อนโคลนทั้งหมดแล้วมองอะไรไม่เห็นก็ต้องคลำทางเอานะครับดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของ element หรือองค์ประกอบพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งเรา list ออกมาได้ตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นไปเตรียมตัวเนี่ยมันจะทำให้การวางแผนของเราเนี่ยมันคมขึ้นนะครับนึกออกไหมฮะว่าถ้าเราไปโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับมันก็เหมือนเราไม่ได้เตรียมตัวมา หรือถ้าเราเตรียมตัวไปแบบไม่คำนึงถึงรายละเอียดเนี่ยนะครับมันก็เตรียมตัวไปไม่พร้อม พอไปเจอหน้างานปุ๊บคุณใส่รองเท้าแพงๆไปที่มันไม่ได้เหมาะกับการเปื้อนโคลนนี่ก็จบเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญคือการ list องค์ประกอบต่างๆออกมานั่นเองครับทีนี้ผมอยากให้คลิปนี้นะมีทั้งประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมไปมาแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งทฤษฎีด้วยงั้นผมจะเล่าต่อก็คือวิธีการเอาชนะสิ่งกีดขวางในรูปแบบต่างๆนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมไปเนี่ยคือผมไปแล้วผมไปเป็น supporter นะครับก็คือว่าวิ่งวิ่งอยู่เจอคนปีนไม่ไหวอ่ะไป push เขาเป็น booster ให้เขานะครับมีน้องพ่อลูกนะฮะพ่อลูกดึงไม่ไหวพ่อหนูหมดแรงโอเค ไปช่วยสอนน้องดึงเฮ้ยหลังตรงดึงทางนี้นะครับมีพี่คนนึงนะครับเป็นตะคริวกลางทางไปเดินไปยืดกล้ามเนื้อให้เขานะปีนี้ถ้าเกิดว่าไปนะอาจจะเจอผมนะครับในมุม supporter เหมือนเดิมก็คือว่าไปช่วยสอน skill ต่างๆดังนั้นเนี่ยยังไม่ได้ไปเจอกันในงานนะครับแต่สอนเลยแล้วกันเอาอันดับที่หนึ่งก่อนเลยที่เจอบ่อยมากก็คือปีนไม่ไหวนะครับไอ้ปีนไม่ไหวเนี่ยหลายคนจะคิดว่าอ่ะปีนรั้วก่อนนะครับหลายคนจะคิดว่าต้องฝึก grip strength ซึ่งวิธีการฝึก grip strength ของคนทั่วไปคืออะไรไปเอาที่บีบใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นกำกำบาร์นะครับแต่ grip strength ที่เราใช้ในการปีนรั้วเนี่ยมันไม่ได้กำหมดมันต้องมีการ grip ผนังที่เป็นมุมนะครับดังนั้นเนี่ยขอโทษนะตรงนี้ เนี่ยเราสามารถฝึกกับกำแพงนี้ได้เห็นไหม ท่าประเภทเนี่ยครับ นะครับปกติเราไม่ได้กำแบบนี้ เวลาปีนรั้วมันต้องกำแบบนี้เห็นไหมดังนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีฝึกนะครับก็คือฝึกกับอะไรที่เป็น functional นะครับหรือว่าสมจริงมากขึ้นอันนี้ก็คืออะไรท่านี้คิดขึ้นมาสดๆเลยนะครับก็คือเป็นการฝึก pull ซึ่งปกติผมฝึกแบบนี้นะครับกับกำแพงจริงถ้าเกิดว่ามีแต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็สามารถฝึกกับเสาหรือหาไม้ท่อนบล็อกมาแล้วก็ฝึกอย่างนี้ได้นะครับอันนี้เป็นไอเดียหนึ่งว่าเราต้องจินตนาการให้ออกว่าในการไปเจอด่านจริงๆเนี่ยเราไม่ได้กำบาร์แต่เราจะกำมุมนะครับทีนี้อีกด่านหนึ่งที่เจอนะครับปีที่ผมไปเนี่ยมีน้องคนหนึ่งตกลงมาจากไอตัวที่เป็น rope climb นะครับ rope climb เนี่ยมันมีทักษะแยกของมันอีกก็คือเรื่องของการใช้เท้านะครับแต่สำหรับคนที่มือแข็งแรงนะครับเราก็ต้องคำนึงด้วยนะว่าเราอาจจะไม่ได้เจอด่าน rope climb ด่านแรกอาจจะไปล้าแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝึกตั้งแต่เรื่องของการฝึกปีนเชือกจริงๆซึ่งถ้าไม่มีเชือกให้ปีนนะครับก็จำลองการฝึกดึงเชือก เคยเห็นเชือก battle rope ไหมนะครับเชือก battle rope เนี่ยขนาดมันพอจะได้อยู่แค่มันลื่นนะครับเราก็สามารถที่จะฝึก grip เชือกหรือว่าใช้ผ้าขนหนูมามัด แล้วฝึกการดึงข้อจากการใช้ผ้าขนหนูได้พูดง่ายๆครับว่า grip strength สำคัญมากๆสำหรับการไป Spartan Race นะครับนอกจากการปีนป่ายแล้วอีกทักษะหนึ่งที่ต้องมีคือการก้มลงไปเก็บของนะครับยกตัวอย่างสมมติถ้าเราเคยคุ้นเคยกับ deadlift นะฮะ deadlift เนี่ยจริงๆมันง่ายเพราะว่าอะไรเพราะบาร์มันมีที่ให้เรากำนะครับแล้วน้ำหนักเนี่ยมันนิ่งใช่ไหมฮะแต่พอเราไปเจอของที่เป็นยกตัวอย่างนะครับรูปทรงแปลกๆ Atlas Stone แปะขึ้นตรงนี้นะครับเป็นหินก้อนใหญ่ๆซึ่งมันหนักแล้วมันไม่มี grip ให้เราจับเราก็ต้องฝึกนะครับเรื่องของการโกยมันเข้ามาอยู่ใกล้ตัวทำยังไงให้เราดึงปุ๊บแล้วเอาขึ้นมานะครับแล้วจากตรงเนี้ยในบางด่านอาจจะต้องมีการ เอาขึ้นมาตรงนี้ด้วยเราก็ต้องมีการจำลองการฝึกโดยอุปกรณ์ที่เรามีซึ่งนะครับฟิตเนสหลายที่ไม่มีซึ่งไม่แปลกนะฮะเราก็สามารถที่จะใช้นะครับการดัดแปลงเช่นใช้ kettlebell หรือใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ที่แน่นะครับการฝึกออกกำลังกาย โดยแบบทั่วไปเนี่ยมันช่วยเป็นพื้นฐานได้แต่ว่าเราควรต้องจินตนาการว่าโอเคเราต้องไปยกของนะครับรูปทรงแปลกๆด้วยเท่านั้นเองครับทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเจอบ่อยคือคนที่ไป Spartan Race แล้วบาดเจ็บนะฮะก็คือบาดเจ็บจากการที่เขาพอหมดแรงปุ๊บเขาล้าด้วยความที่เราไม่ได้แข่งแบบสั้นๆอ่ะเราแข่งระยะยาวเนี่ยนะครับไปท้ายๆเนี่ยท่าต่างๆที่เราเคยทำได้ดีเราอาจจะกลายเป็นท่านี้นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวท่าต่างๆที่เราเคยปีนนะครับแล้วเราเคยปีนได้มันจะกลายเป็นการแบบโอ้โหแบบใช้ความใช้ลูกฮึดเข้าสู้นะฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องฝึกเพิ่มนะครับมีอยู่สองอย่างหลักๆที่อยากให้ฝึกก็คือหนึ่งการจัดระเบียบร่างกายจนกลายเป็นนิสัยไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ยังจะ keep เขาเรียกว่าการเรียงตัว alignment ของร่างกายของเรานะครับอย่างน้อยเนี่ยอย่าให้ท่ามันกลายเป็นแบบเออไม่ไหวแล้วแบบนี้นะครับสองนะครับก็คือเรื่องของการฝึกความอึดในท่านั้นๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเราฝึกแต่น้ำหนักเยอะๆนะครับยกแค่ครั้งเดียวอึ๊กขึ้นมาหนึ่งครั้งแต่พอไปใช้งานจริงเนี่ย trifecta weekend หรือว่าไปงานพวกนี้นะครับมันไม่ได้ยกครั้งเดียวมันยกหลายครั้งมากนะครับเราก็อาจจะพลาดได้ดังนั้นควรต้องฝึกทั้งนะครับความแข็งแรงและความอึดพร้อมกันไปด้วยนะครับข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องการจัดการซ้อมการนอนและการกินให้หลายคนจะบอกเฮ้ยมันจะอะไรนักหนาถูกไหมลองนึกภาพเลยนะถ้าเราไม่ซ้อมการกินการนอนไปอะนะครับไปถึงหน้างานปุ๊บเราไม่เราไม่วางแผนอะไรเลยเราไปกินสลัดจานใหญ่ๆเราแพ้ลงไปดื่มนมนะฮะเราไปกินอาหารทะเลเพราะว่าบางทีไปจัดนะครับในจังหวัดที่มีอาหารทะเลอร่อยไปกินซีฟู้ดก่อนแข่งปุ๊บ วิ่งไปนะครับปวดท้องไปด้วยอันนี้เจอจริงๆนะฮะเวลาคนที่ไปงานวิ่งเนี่ยไม่แนะนำนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า event simulation หรือการจำลองสถานการณ์ที่นะครับเป็นการแข่งขันจริงสมมติถ้าเราไปหน้างานแล้วไม่เคยลองแบบนี้เลยเราจะงงว่าสัปดาห์ก่อนแข่งควรทำอะไรแต่ถ้าเราจำลองมาแล้วนะครับว่าก่อนแข่งหนึ่งสัปดาห์เรากินแบบนี้เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นเองสิ่งที่แนะนำคืออะไรรู้ไหมคือการทดลองก่อนถ้าเราลองจินตนาการว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไป Spartan Race นะฮะสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือว่าการวางแผนล่วงหน้าเฮ้ยสัปดาห์นี้ฉันจะลองคุมนะครับเรื่องของการกินดูเพื่อให้ในวันเสาร์หน้าเรามีร่างกายที่พีคที่สุดนะครับขับถ่ายเป็นเวลาแล้วไม่ง่วงนะครับแล้วเราจดตารางนี้ไว้เพื่อเอาไปใช้กับการวางแผนในชีวิตจริงคือ Spartan Race ของปีนี้นั่นเองครับความรู้ของคลิปนี้ทั้งคลิปนะฮะไม่ได้เอามาใช้แค่กับ Spartan Race อย่างเดียวแต่สมมติมีใครต้องไป สอบนะครับนายร้อยมีใครต้องไปแข่งมาราธอน มีใครที่จะต้องไปนะครับแข่งขันกีฬาอะไรบางอย่างเนี่ยมันมาด้วย mindset เดียวกัน หนึ่ง คือคุณต้องรู้ก่อนว่าจะแข่งเมื่อไหร่ สอง คือคุณต้องจัดลำดับความสำคัญว่าจะซ้อมอะไร สาม คุณต้อง break down ออกมาว่าไอ้แต่ละอย่างที่จะซ้อมเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับแล้ว สี่ คือแยกซ้ององค์ประกอบเหล่านั้นที่มันสำคัญและส่งผล เขาเรียกว่า top down นะครับจากบนใหญ่สุดลงมาล่าง และจากล่างไล่ขึ้นไปนะฮะเนี่ยครับคือทัศนคติในการจัดโปรแกรมนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ อันนี้คือแบบเนิร์ดมากเลยนะ แต่ว่าพยายามแปลให้ฟังนะครับ มันมีจักรวาลที่เรียกว่า periodization อยู่นะครับ ถ้าอยากได้นะเม้นเข้ามาบอกเลยเดี๋ยวจะเล่านะครับให้ฟังว่าการ periodization ของนักกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยมันต่างยังไงนะครับ แล้วมันมีศัพท์ต่างๆ เช่น periodization microcycle macrocycle มันเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าอยากรู้เม้นเข้ามาครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังสำหรับชาว Spartan ที่ลงอีเวนต์ไหนไว้นะครับ เรามีสิทธิ์ให้คุณนะครับเข้ามาใช้บริการกายภาพบำบัดกับเรานะครับ คนละ หนึ่ง สิทธิ์ต่อหนึ่ง race นะฮะ ซึ่งทุกครั้งที่มาใช้บริการกายภาพเนี่ยอย่าคิดว่าต้องเจ็บแล้วมานะครับ เราสามารถมาเตรียมตัวนะครับข้อต่อของเรามาเช็คร่างกายของเราก่อนให้เรารู้นะครับว่าไอ้โปรแกรมที่เราจะวางเนี่ยระยะยาวเราต้องซ้อมตัวจุดไหนเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้มันบาดเจ็บ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติ Spartan Race รอบนี้นะครับอีก สาม เดือนนะฮะแต่เรารู้สึกกังวลกับเข่าของเราเนี่ยรีบมาเลยนะครับ มาเพื่อให้นักกายภาพ assess ข้อต่อของคุณว่าเฮ้ยโอเค ถ้าคุณต้องโดน burpee สิบ ครั้งร้อยครั้งเนี่ยคุณต้องย่อยังไงนะครับต้องระวังที่ range of motion ไหน นักกายภาพของเราช่วยตั้งแต่การป้องกันนะครับไปถึงการรักษาอาการที่บาดเจ็บอยู่นะครับแล้วจะติดใจนะครับอยาก train ต่อเรามีให้ทดลอง train ฟรีนะครับ train ตั้งแต่การออกแบบโปรแกรมนะครับเรื่องของการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อให้เตรียมตัวไป Spartan Race แล้วเอาชนะกับ race ของเราได้ครับ